คนที่เดิน ไม่ว่าจะเป็นทางไหน น่าอยู่ตรงนี้ คือตั้งแต่มาเล่น P90 รู้สึกว่าเราเดินมาถูกทางแล้วฮะ <laughs> เริ่มมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนขึ้นนะครับผม โอ้โหสรุปว่าเขาเลือกเป็นด่านมิดทาวน์นะฮะ ตอนแรกนึกว่าจะได้เล่น safe house ได้อยู่ แต่ว่าฝั่งบุกก็อาจจะ ตึงนะฮะ บุกด่านมิดทาวน์ด้วย P90 ลืมลดเสียงเกม สวยครับเข้าบีได้เอ้ย มีคนสวย นี่ให้โอเอเขาเปิด support ที่จริงใจ ด้วย P90
Bomb has been planted.
โอ้มันนะ อุ้ย โดนนะใช่ไหม เจ็บ โดน snipe ไปแล้วหนึ่งอุ้ย อ้าว คือผมคิดว่าแบบ อาจจะแบบฉลับไปโดน headshot ได้อะ สรุปเป็นผมที่โดนเองนะฮะ จบเลย กลางไม่มีเลย ไม่มีคนดูกลาง แล้วหลุดเข้าเอมาแล้วครับผม กลางผ่านฉลุย เอ้ย กลับเข้าไปในกลาง อ้าว เฮ้ย ปัง เฮ้ย นายชายครับ
Bomb defused.
คือผมเดินโดนเฟิร์สหัว รัวๆเลย
Okay, let's go.
คือแบบว่า P90 ที่จะมาโบโบกับโดนโบโบแทนนะฮะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เมื่อกี้ยังพูดไม่ทันขาดคำ ว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว ไม่โดน ไม่ใช่ละ สวยครับผม ผมรู้สึกว่าผมเริ่มแปลกๆแล้ว โอ้โหตอนรักวิวนี่อย่างลั่น จบนะครับ ยิงไม่โดนแล้ว <laughs> หมดไปแล้วกับเกมก่อนหน้านี้2เกมนะ เริ่มแล้ว เริ่มยิงไม่โดนแล้ว โอ้โหในวีเพียบ มีอีกอะได้ใหญ่ได้ใหญ่ แล้ว P90 Duelist อดใจรอ OA ไม่ไหว เปิดให้เลย นี่ <laughs> เกือบขิดนะเมื่อกี้ ดีที่เราได้น้อยหน่าลูกแรก อุ้ย แล้วทะลุประตู เกิน ประสบการณ์ ช็อตประสบการณ์ เฮ้ย แล้ว โอ้เปิด A ได้ครับ
Double kill.
ไหลจังหวะนี้ ไปต่อ จังหวะต่อเนื่อง เอ้ยลง ตลาดไปครับ
Bomb has been planted.
เจอนะ ตลาดข้างล่าง น่าอยู่ตรงนี้ปะ
Headshot.
ว่าแล้ว ไม่น่าจะเดินเร็วขนาดนั้น <laughs> เฮ้ย มาละ เริ่มมา <laughs> เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป บางทีไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> สรุปแล้วเรามาถูกทางใช่ไหมกับ P90 จบ เฉลยแล้ว คนที่เดิน
Headshot.
ไม่ว่าจะเป็นทางไหน
Chain headshot.
ขอไปให้สุดทาง โอ้มันจริงครับ P90 ชายาคุมแรงทีบเลเวล 4 นะ
Chain headshot.
เฮ้ย ตลาดครับ
ไปก่อน
เฮ้ยลงตลาดไปแล้วนะ เจอเลยข้างหน้า มุมเดิมแน่นอนมาแล้ว
Red team win.
เอาเรื่อง ขออนุญาตพักวอลแคนชั่วคราวก่อนละกันนะครับผม ยิงไม่โดนแล้ว <laughs> กลับมาหา Barrett ของเรากันดีกว่า นี่สิ อาวุธที่เรารัก Barrett ที่จริงใจ จบ <laughs> เปิดมาเลยครับ 1 วัน Barrett ลายไฟนะฮะ เฮ้ย แล้ว bomb A ไม่มีเลย เงียบกริบ อันนี้มาเล่นกับคนใน clan นะครับ พักวอลแคนก่อน เฮ้ย B แน่นอน 100% แบบนี้เอ้ย มีหลัง A นะครับ มีหลัง A อยู่ เฮ้ย เหมือนเขารู้ว่าเราอยู่ A ไม่มีใครมาเลย จบ
Bomb has been planted.
นั่นไง B จริงด้วย P90 นี่ แรกๆมันจัดแล้ว แต่ก็ยังมันอยู่นะทุกคน แต่หลังๆผมยิงไม่โดนแล้ว <laughs> แปลว่าเอาพิกสูนไปวอลแคน ยิงไม่ได้ เกรงใจคนในแคนด้วยนะ อุ้ยสวยครับ โอ้ย โดนเฉยอุ้ยโอ้โห timing โอ้ my god NT ครับผม บอกตัวเอง <laughs> โอ้ต้องมาปรับจูนกันนิดนึงนะครับ ไปสิงกับพี90มาสักพักหนึ่งสไนจะยิงไม่โดนแล้วสิอันนี้ โหแล้วเป็นร้อนในด้วยนะ เวลาพูดจะ เจ็บปากนิดหนึ่งนะ จบเลย แม้อุปสรรคจะยากเย็นเพียงใด ไม่หวั่น บอกเลยว่า เพื่อ อุ๊ย เฮ้ย เอาแล้วไงแล้ว โอ้โหคือคำว่าบาเลตเนี่ยมันอยู่ใน โลหิตของเรานะครับแบบว่า ไม่เคยห่างไปไหน แม้ในวันที่ห่างไกล บาเลตก็ยังอยู่ในใจเสมอ มาเป็นวลี
Bomb defused.
เอาเรื่อง ผมรู้สึกว่าค่อนข้างกระตุกนะแบบนี้ เล่นโพเวนแล้ว กระตุกกระตุกนะครับ พอเวลาแบบ เล่นกระตุกเนี่ย คลิปมันจะแบบว่าเสียงมันจะ ขาดขาดครับไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นไหม คือก่อนหน้านี้แบบว่าไปลองเล่น88แล้วแบบ เสียงมันจะขาดขาดกระตุกกระตุกนะ นี่คือคอมของ เรานะสภาพ อาจจะ โอ้โห คือดึง performance ของคอมออกมาใช้อย่างเต็มที่อะ บาเลต ไฟ ต้อง ใช้ให้คุ้มนะฮะเปิดมา1วัน อุ้ยแล้วกลางไวหรือเปล่า โอ้โห เข้ามาแล้ว อุ้ยปาติด <laughs> อ้าวได้ด้วย เฮ้ย เราเห็นนะเมื่อกี้ใครวิ่งเข้า ห้องสภานะ เราเห็น <laughs> เอ้ย อันไหน โอ้โห โดนเปิดหัวอีกแล้ว ไม่มีแบบโมเมนต์วิกเด้งมั้งเลยอะ โอ้โหโดน4บิตแล้วนะครับจบ แม้จะพักจากวอลแคนมา ก็ ยังไม่สามารถจะคว้าชัยได้ ผมคิดถึงบาเลต skin สีเขียวมากเลย อันไหน <laughs> อุ้ย เอาเรื่อง คือผมเปิดมาเพื่อการนี้เลย อาวุธที่นัดเดียวจอดเนี่ยมันต้อง สิ่งนี้เท่านั้น สำหรับ point blank ณตอนนี้
Triple kill.
โอ้โห Let's go let's go อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า บอกได้นะ <laughs> เพื่อ เฮ้ย อุ้ยแล้วเขาไม่เห็นผม โอ้โหคาถาบังตา โอ้โหคือวิ่งสวนกันเลย <laughs> สีบาเลตของเรามันยังแบบไม่เด่นใช่ไหม จบ สรุปตอนนั้นไม่ได้ถือบาร์อยู่ ถือมีคู่กระดูกอยู่ มันจัดอะ การมาเล่นเอาบาร์มาเล่นแบบโหมด88นะครับ ยิ่งถ้าเป็นโหมดสไนนี่โคตรมันเลยครับผมจะ ชอบเล่นเป็นพิเศษเลย เฮ้ยกลาง คือเสียงเพื่อนวะ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ เสี่ยวเชื่อมบีขึ้นเดี๋ยวนะ วันนี้แบบไม่มีคนทงคอนเทนต์เลยแหละมาเล่นชิวๆ <laughs> อุ้ย เอาเว้ย บาเลต โยกเอแน่เลย ว่าแล้ว ไม่ชัวร์เรามีคนเนียน <laughs> แล้วคือแบบเหลี่ยมซิกกันทุกคน ถูกไว้ครับเพื่อน อุ้ย เอ้ยได้อยู่ยังไม่จบยังไม่จบง่ายๆ <laughs> มีโอกาสเกมพลิกนะครับบอกเลย เฮ้ย อุ้ยโอ้โหเปิดบัตรโดนเปิดก่อนเดี๋ยว เอาวะ เนี่ยแหละคอนเทนต์มาแล้วพลิกเกม อุ้ย เกมพลิกไหมเกมพลิกไหมคือเดี๋ยวนะเลือดผม โอ้โห คุณก็ยิงแรงเกิน <laughs> ชุดเดียว HP หายหมด โอ้โหไม่ได้เล่นอีกแล้ว คือผมโดน first หัวบ่อยจัดเลย โอ้โห ไม่ตายครับ เราทำเต็มที่สุดแล้วทุกคน
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.